มื้อนี้คิดอยากเมนูทอดหัวปลี วัสดุเราก็หาตามธรรมชาติ หัวปลีเราก็ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย ใส่ใบมะกรูด ใส่ไข่ ใส่คนอร์ผงปรุงรสลงไป จากนั้นเติมด้วยแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปเรื่อยๆ เติมน้ำ คนคนคนให้มันเข้ากัน ใส่พริกแกงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คนคนคนให้มันเข้ากัน จากนั้นก็หัวปลีเราก็ซอยไว้สองหัว เราก็ใส่ลงไป คนให้มันเข้าเครื่อง หลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ให้แป้งมันจับตัว จากนั้นเราก็เอามาทอด น้ำมันผู้ใดมีหลายก็ใส่หลายหลายเลยเด้อครับ เราก็ทอดไปเรื่อยเรื่อย จากนั้นหัวปลีเราก็เริ่มเหลืองได้ที่ พร้อมเสิร์ฟ มามาพี่น้องแซ่บแซ่บนำกันครับ ทอดหัวปลี ใส่พริกแกง เมนูนี้ก็แซ่บอีกแล้ว